สวัสดีครับผม กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับลุงอาร์ต Channel นะครับ วันนี้ ผมจะพา เพื่อนๆนะครับ ไป เดินรอบสวนกันนะครับ สวนของผมเองนะครับ ไปกันเลยครับ นี่นะครับ ไปละ เดินรอบสวน เป็นสวนยางนะครับ ก็ช่วงนี้ก็จะ ปิดหน้ายางละ ปิดหน้ายางเพราะว่าจะเข้าสู่ฤดูแล้ง นี่นะครับ ต้นยางพารา ก็ไม่ได้กรีดแล้ว พาไปชมเล่นๆครับ รอบๆสวน จะมีอะไรบ้าง โอ้ต้นนี้ก็นี่ครับ แห้งละแห้งตาย บางต้นก็ โดนปลวกครับผม ปลวกกินปลวก มันแทะข้างในครับข้างในยอดลงมา แล้วก็ทีเนี้ยก็เลยแก้ปัญหาโดยการเอาสีครับ สีมาทาเลยครับให้มันเข้าเนื้อไม้ไปเลย ทีแรกนึกว่าจะตายนะครับต้นนี้แต่ก็ ไม่ตายครับมันโป่งยอดใหม่ละนี่ ไปดูกันต่อเลยครับ ต้นนี้ก็เพิ่งซ่อมไปครับนี่ เพิ่งซ่อม อีกต้นหนึ่งต้นนี้นะครับ เอาสีทาเหมือนกัน ให้มันเข้าเนื้อไม้ไปเลยตอนแรกแห้งแล้วนะครับนี่ แห้งเหมือนว่าจะไม่ เป็น อันนี้ก็เขียวมาละ ลองไปใช้กันได้ครับ สีทาเลยไม่ให้ปลวกมันขึ้น บางต้นก็ปลวกขึ้นครับ โซนทางนี้ไม่ค่อยได้มาเลย นี่ครับนี่ปลวก ศัตรูตลอดกาล ของสวนผม ทางนั้นเป็นถนนนะครับ ในสวนผมจะเดินรอบไปนะครับวันนี้ ก็จะมี สระน้ำครับเล็กๆตอนที่เราเอา เริ่มปลูกตอนแรกครับแล้วก็ขุดสระ เจออะไรครับนี่ ปะไม่ซาวบ่เฮ้ย ไข่มาตัดไว้เลย ไม้ซาวนะครับไม้ซาว คนเมืองห้องไม้ซาวนะครับคนไทยห้องว่าอย่างมู่นี่ เอาไว้สอยมะม่วง สอยอะไรที่มันสูงๆครับ อันนี้ต้นหวายนะครับ ต้นหวายนอหวายออดหวาย นี่ต้นยาง นี่ก็ซ่อมเหมือนกัน เริ่มโตแล้วครับ ต้นนี้นะครับ <laughs> เอาไปทำไม้กวาดนะครับนี่ ไม้กวาดดอกหญ้า เขาจะเอาตัดลำต้นเลยนะครับ ตัดชุบเลย ตัดแล้วก็ ห่อไว้เป็นกำเป็นกำ แล้วก็ไปตากแดดที่ถนน ตากแดดพอขนนั้นมันร่วงเสร็จ ก็เอามาทำเป็น ไม้กวาดครับ นี่ต้นมันสำปะหลังครับเนี่ย นี่กล้วยป่าครับกล้วยป่า Banana Forest กล้วยป่า อันนี้ก็ยางแฝดครับ ไม่ต้องไปตัดมันนะครับ บางคนบอกว่าให้ไปตัดให้มันขึ้นต้นเดียวเลย จะได้สวยๆ แต่ผม แบกแนวครับ มันขึ้นยังไงก็ตามนั้นทำธรรมชาติ นี่ครับ สระน้ำ เป็นโคเป็นรอหมดละ ไม่มีน้ำนะครับ น้ำแห้งแก๊ก โอ้ เหนื่อยเลยน่า ยิ่งปีนี้ ฤดูแล้งมาเร็วด้วย ไปต่อครับ เลาะรอบสวน นี่ขนาดพื้นที่ไม่เยอะนะครับเนี่ย นู่นครับต้นทุเรียน อยู่นู่น นี่ต้น ออกหน่วยเฮ้ย เห็นปะนี่ มันคือต้นอิหยัง มันคือต้นมะยงชิดนะครับ มะยงชิดลองกองอะไรนี่แหละ ไปต่อเลยครับ มันไม่เป็นสี่เหลี่ยมครับ ส่วนของผมอ่ะ มันเป็น ออกจะเป็นรูป ด้านขนาน สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนสี่เหลี่ยมด้านขนาน มันไม่เป็นสี่เหลี่ยม ผืนผ้าดีๆเหมือนสวนคนอื่นอ่ะ <laughs> ไปต่อเลย ตอนนี้ก็ปิดหน้ายางนะครับ ให้ต้นยางมันพักฟื้น เราจะเริ่มกรีดอีกทีก็ ต้น พฤษภามิถุนาครับ นู่นครับ แถวเนี้ย แถวนี้นี่เป็น ซ่อมใหม่ตลอด ไปต่อครับ โซนทางนี้ มันเป็นก้อนหินครับ มันก็เลย รู้ครับยาง แห้งเหี่ยว ซึ่งไม่มี นี่มันไม่ค่อยชุ่มทางนี้นะครับ มันไม่ค่อยชุ่มชื้นเหมือนทางนี้ เนี่ย ไม่รู้จะแก้ปัญหายังไง ครับ เดี๋ยววันข้างหน้าถ้าช่องผมยังอยู่นะครับ ผม จะ เลี้ยงสัตว์ให้เพื่อนๆดูบริเวณนี้แหละ แต่ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับ อาจจะเป็น เลี้ยงจิ้งหรีดก็ได้นะครับ <laughs> เอา เอ้ย คลิปก่อนๆครับที่ผม โอ้ยน้ำห้อน โอ้ ตายตายตาย ตาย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  โอ้ยร้อน นี่ครับ ให้มันซึมๆไว้ ซึมๆจะได้ไม่ตาย ต่อไป เนี่ย 3-4 ต้นเนี่ย ตายตลอดสงสัยมัน รากมันไปไม่ถึงใต้ดินนะครับมันเป็นหินน่ะแถวเนี้ยนี่นะ หินทั้งนั้นเลย สวนอยู่บ้านปันเจนนะครับ บ้านปันเจน ตำบล สลก อำเภอวังชิ้นจังหวัดแพร่ เดี๋ยวถ้าวันหน้าถ้าร่างกายพร้อมดีๆนะครับผมจะพา ไปนี่ครับโอ้โห ตรงนี้เป็นเหวเลยพี่น้อง เหวใหญ่นะครับ จะพาโรยตัวไปลงไปข้างล่าง วันนั้นก็ขึ้นมา ทางนี้กับแม่ครับนี่ ขึ้นมาไม่รอดก็ต้องอ้อมไปใหม่ ก็สนุกดีครับ บริเวณรอบสวนครับ มีอะไรให้ทำอีกเยอะครับ แต่มันไม่มีเวลาครับ <laughs> เวลาเป็นสิ่งสำคัญ ใครอยากทำอะไรก็ทำนะครับถ้ามีเงินพร้อม ให้คุณทำเลย แต่ผมไม่มีเวลาครับเงินก็ มีนิดเดียว นี่ครับ นี่เหมาะแก่การเลี้ยงสัตว์อะไรสักหนึ่งอย่างนะครับ เลี้ยงจิ้งหรีดจิ้งกุ่งก็ได้นะครับ <laughs> แต่บางคนรู้แล้วว่าผมจะเลี้ยงอะไร เหมาะมากเลยครับตรงนี้นี่ มันเป็นเนินครับนี่ โอ้โห ตัวนี้มันเป็น คลองล้อมรอบเลยนะครับสวน มาจากทางนู้นมาเลย อ้อมไปเลยครับ ถ้าฤดูฝนนี่ น้ำแถวนี้นี่จกจกจักจักอะ เหมาะ ชุ่มชื่น แต่ตอนนี้ฤดูร้อนครับ มันก็จะร้อนกันหน่อย โซนทางจังหวัดแพร่นี่เขาห้ามเผาตั้งแต่1 กุมภาพันธ์แล้วนะครับ นี่กระท่อม หนึ่ง กระท่อมสอง สวนผมนะครับ ไปดูต่อ อันนี้แบบว่าเดินเลาะ เลาะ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  เลาะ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  เลาะรอบสวนเลย ไม่ได้เข้าข้างในนะครับ คลิปวันนี้เอาแค่รอบสวนก่อน นี่มาถึงตรงนี้ครับ โอ้โห เพื่อนพี่น้องพ้องเพื่อนดู ขนาดหลักหมุดครับ มันยังขึ้นครับนี่ เนาะ ปูนนะนี่ พวกกินปูนเฮ้ย ขึ้นหมดทุกอย่างครับปลวกนี่ นี่ครับ ปึ๊บ ถึงตรงไหนวะ นี่ไม่ใช่ ตรงนี้เนาะปึ๊บ ฟ้าบ ตึง นี่ครับเส้นแบ่งเขต เส้นแบ่งเขตนะครับ จริงๆ จริงๆจริงๆจริงๆมือเป็นตาปลาครับ <laughs> เส้นแบ่งเขต ตัวนี้เป็นของ น้าครับ น้า ผู้เป็นที่เคารพของผม เป็นผู้เปิดทางนะครับในการปลูกยางพารา น้าอินดี้ น้าสมชาติครับ รอบสวน นี่ครับเส้นแบ่งเขต อันนี้ก็ต้น แมงโก้ครับ แมงโก้ มะม่วง มะม่วงทำไมมันเป็นสีเหลือง มันทำไมไม่ เป็นชื่อต้นว่า ต้นมะเหลืองเนาะ ไม่รู้เหมือนกัน มันเป็นชื่อต้นมะม่วง อันนี้ก็ นี่ครับ ถึงสวนละ ตรงนี้ก็เป็นต้น ละมุด นะครับต้นละมุด พุทรามังคุดละมุดลำไย นี่ต้นมะม่วง อ๋อถึงแล้ว มัน ทดลอง แม่อันนี้มาซุกไหมจ๊ะ
ครับครับสุกละทำเหลืองอะ
มันคืออย่างก็บะทอแป๊บไง
ไม่ใช่ถั่วเหลือง
ถั่วเหลืองมันจะถั่วแหละอะไร
ไม่ใช่
นี่ครับ ถั่วเหลืองมันก็มีสีเขียวอยู่ดี ทำไมเขาไม่ใช่ เรียกว่าถั่วเขียว
ถั่วเยลโล่
<laughs> อ่ะไปต่อ จะไปสิ้นสุดที่ถ่ายตอนแรกนะเด้อ เดินอ้อมไปก่อน นี่ผมก็มาใส่น้ำเหมือนเดิมนะครับนะ แต่ยังไม่ได้ไปใส่ วนละวนรอบสวนแล้วเด้อ นี่ก็เป็น อนาคตอนางอ อะไรจะเกิดขึ้นก็ไม่รู้ แต่ก็มีความฝันเล็กๆนะครับนี่ สุดสวนแล้ว เนื้อที่ก็มีนิดหน่อยครับ6 ไร่ 6 ไร่ 7 ไร่ ยางก็ปลูกไปเต็มเพราะว่า เป็นดินบ้างตายบ้างนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ ไม่มีอะไรพามาดูรอบสวนเฉยๆ สวนห่าน ห่านก็โตขึ้นอยู่ครับแต่ว่า ไข่มันก็ยังไม่ฟักเลย นะครับ ครั้งหน้า จะมีอะไรอัปเดตต่อไปก็ติดตามชมนะครับ นี่ครับอันนี้ผม โอ้ ฝากติดตามฝากกดติดตามด้วยนะครับ <laughs> สวัสดีครับ ช่องลุงอาร์ต Channel เด้อ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ไปละ